เหลือประมาณร้อยหกสิบผม ผมจะใช้เหล็กเหล็กห้าอีกรอบ
สวยนะ
อืม
เยี่ยม
อืม
เยี่ยม เข้าคิด เอาเข้าคิดนะ อาการเป็นไงฮะ
ครับ
เรายังมีช็อตสองอีกครับ สบายแล้วผมอ่ะ วันนี้นะครับกับรายการตีปลิ้นสอง on สี่ putt
สี่พัด
โดยเราจะตีด้วยกันสามหลุม
พาสามพาสี่พาห้าอย่างละหลุมวันนี้โปรการเขาบอกว่าเนื่องจากเป็น อี พี แรกเนี่ยเขาจะขอ อ่าพาสามสองหลุม
เออสองหลุมไปเลย
เออขอพาสามสองหลุมก่อน
อืม
สามหลุมมันน้อยไป
อืมวันนี้กลายเป็นตีสี่หลุมนะพาสามสองหลุมพาสี่หนึ่งหลุมแล้วพาห้าหนึ่งหลุม
เออ
กติกาวันนี้เราจะมาลุมโปรการกันนะครับ
เราจะอยู่ด้วยกันนะครับ
เราจะเป็นทีมเดียวกัน
ให้มันแข่งคนเดียว
นี่ไงกูวอร์ม
ลุมโปรการ
เออ
โดยเรา
สองหลุมเราจะเลือกสกอร์ ที่ดีที่สุดของเราใครก็ได้ แข่งกับเขา
อ่า
โดยอีกสองหลุมก็คือเราจะเลือกลูกที่ดีที่สุดที่เราตีออกไป
อ่า
เป็น scramble
แล้วนับเออเป็น scramble ใช่หลุมนั้น
อ๋อ
ก็คือ
อ่า
โอเค
สองคนเอาลูกที่ดีที่สุด
ใช่
ฝากด้วยนะฮะ รายการใหม่
ตีปิ้นสอง on สี่ putt จะมีกันนะครับมีเพชรแล้วก็มี
การ
การ
พี่การโปเตโต้ของเรานี่เอง
การครับ
การการเพชร
ก็เดี๋ยวลองดูว่าวันนี้สี่หลุมเราจะมันอยู่ไหม
วันนี้กูฟิตมาก
อากาศดีมากครับวันนี้
วันนี้เขาคันมากนะไปเริ่มกันดีกว่า
ใช่ ไป
Let's go
มาครับเราจะเริ่ม
มาครับ
mission ของวันนี้กันแล้วนะ
หลุมแรก
หลุมแรกของวันนี้นะ
ที่พาสาม
พาสามระยะร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบพิการขึ้นก่อนนะครับช็อตแรก ขึ้นด้วยเหล็กหก
แค่ท่าก็รู้แล้วว่า on เอ้ย
เป็นไงบ้างครับ
ติดลมปัดไปทางซ้าย
หลุมที่สองช็อตที่หนึ่งร้อยห้าสิบหลาพี่เพชรไหมครับ
ถ้าตรงๆตีได้ นั่น ทีเดียวกูแหละ มันเล็งทางเดียวกูเลย
ทีเดียวกัน
ทีเดียวเลย
ข้างกันเลย ไปต่อมอกเล็กไล่
หกครับ
ดี แต่ไม่
กูเซตเดียวกัน
ถ้าเกิดมึงชิปใกล้มากมึงลองเอาห้าแปดเคาะนิดนึง มันจะไม่ต้าลูกเว้ย อันนี้เขาก็แนะนำกูมาเหมือนเมื่อก่อนกูหกสิบขอบอะ
แผนคือใช้อะไรชิปเข้าไปครับ
แผนคือใช้ห้าหกครับ
ตามสไตล์ครับตามสไตล์ตีปิ้น
ขอเสียงเอฟเฟกต์หนักๆเลยนะ
ตามสไตล์ตีปิ้น อืม
นับสกอร์ด้วยนับสกอร์ด้วยเขาไม่ได้พาแล้วมึง
ขึ้นช็อตสามนะครับ ตายลูกไปนิดนึง
ตายแล้วไปรอก่อนนะจ๊ะ
เมื่อกี้เพิ่งแนะนำเขาไปเองว่าใช่หรอบ น้อยๆ
และเพชรช็อตสองนะครับ ชิปขึ้นหลุมระยะประมาณสามสิบห้าหลา ห้าสิบแปด ดีครับ
ธรรมดา อันนี้พระเอกหน้ากล้องนี่หว่า
คราวนี้มาดูของนาตอมนะครับ
อันนี้ สั่นเหมือนกัน นี่หน้าเนิน ตามที่คิดตามที่คิด
โอ้สวย
เฮ้ย
บอกแล้วว่า world class
ลูกนี้ของน้าเพชรนะครับ พัดพา
ชนะหรือเปล่าขึ้นนำก่อนหรือเปล่า
ลงครับ
โอ้ย ไอ้บ้าเอ้ยมันลงไปแล้ววะ
หกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
double แล้วดิช็อตเนี้ย double double นะ โอ้ double double นะ
ดับเบิลจ้ะ
เฮ้ย อะไรวะ
อ่ายังมียังมีลุ้นอีกคนหนึ่งอ่ะ
หน้าก่อนหลุมแรกอะตุนไว้ก่อนมึง
ลง
น้ำก่อนนะ เดี๋ยวไปสบายใจแล้วจ้า
สบายใจแล้วสบายใจแล้วกูมีหนึ่งอัพแล้ว
สบายใจแล้วจ้าหนึ่งเอ้า
สามหลุมอีกสามหลุมผมไม่กลัวหรอกผมเอาให้ก่อนเอาให้ก่อนตีครับอันนี้มันจะ ต้องอาศัยการตีวางครับเพราะจะมีน้ำข้างหน้าเราตรงเนี้ย แล้วก็น้ำตรงข้างหน้าอีกอีกขยักหนึ่ง game plan ของผมวันนี้ผมก็จะตีวางก่อน
อ่า
ผมจะใช้เลขหกวางไปก่อน
อ่า
เพราะว่าน้ำหน้า
วางระยะเท่าไหร่ครับ
น้ำหน้าถึงหมุดขาวเนี่ยเขาบอกสองร้อย ช็อตสองน่าจะต่อยากหน่อย
วางอันนี้กล่าววางไปหน้าน้ำก่อน
โอ้โห
เฟดออกขวา อยู่นะ
โยโยโย
อ่าครับช็อตที่หนึ่งของน้าเพชรครับ
ครับ
แผนครับแผน
แผนก็คือเอาให้ข้ามน้ำไปก่อนตอนนี้ คือตอนนี้กูเก่งด้วยสะพานด้วยน้ำกูเก่งหมดเลย
เฮ้ยดี
เอาอยู่
เฮ้ย game plan game plan
เป็นคนชอบเสาเหรอครับ คุณตีข้ามเสามาใช่ไหม
ได้
แล้วก็ตกลงมาตรงนี้ใช่ไหม
โอ้โหเดี๋ยวประมาณร้อยหกสิบผม ผมจะใช้เหล็กเหล็กห้าอีกรอบ
อาการเป็นไงฮะ อันนี้แผนคือตีวางหรือตีอะไรครับ
ตีข้ามน้ำไปก่อนครับ
ตีปิ้นนี่ครับ
สั้น
ไม่ถึง
ตกน้ำนะครับ
ตามแผนไหมครับ
ของผมเหรอ
<laughs>
ไม่ได้ตามแผนเลยเมื่อกี้กะออนเลย
ของผมต้องออนละ
เอ้ยโดนดีแต่ <laughs> ไม่ต้องสืบอะหลุมเนี้ยกูบอกเลย
แปด เฮ้ย
ถูกแล้ว
ช็อตสามช็อตสาม
โอ้โหเสียจัด
โอเคเกือบ on
ขึ้นสี่
เดี๋ยวยังมีโอกาสสองลูกครับ
เชี่ย
สิบห้าหลาถึงธง
สวยนะ
อืม
เยี่ยม
อืม
เยี่ยมมีลุ้น
ท็อปแต่ดีว่ะ ช็อตห้าอ่ะ อ่าโดนดีอยู่
โอ้แต่แรงไปหน่อย
อืมได้ได้เพื่อน
ช็อตห้าตีไปก็ยังไม่เข้ากิฟ ดูพิการ
ข้ามน้ำข้ามทะเลมาจากแผ่นดินใหญ่
<laughs>
ผมเกลียดการตีแบบเอียงๆงี้วะ <laughs> เสี่ยงต่อการท็อปลูก
ชิปโคตรสวยเลย เฮ้ย ไม่กิฟหรือเปล่า
โอ้โหทีมคุณนี่ เข้มเหลือเกิน
พัดโบกี้
เฮ้ย
โอ้โหแรงมาก
ถ้าคุณให้กิฟผมคุณก็จะไม่เสียใจเยอะขนาดนี้บอกเลย
โบกี้
เรียบร้อย
on square กลับมา square กันแล้วนะครับ
ขอบคุณสปอนเซอร์จากเมียด้วยนะจ๊ะหลุมนี้หลุมที่สาม
นะครับ
ผมชนะแน่ผมบอกเลยพาห้า
เขาบอกเขาจะชนะเราอะมันเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหน
อืม
ผมเลือกช็อตที่ดีที่สุดนะระหว่างสองคน
เฮ้ย challenge หนีแก้ได้เปล่า
ความหลังก็จีบกันจังเลยเพลงอะ
ไม่เป็นไร drop ได้ drop ได้
โอเค
เสียขึ้นขึ้นช็อตสาม
ขึ้นมาสาม
นะ สบายสบาย save par ได้
โอกาสชนะเรามียังครับ
โอ้ยแน่นอนโอ้ตีขนาดนี้อยู่ในแฟร์เวย์ขนาดนี้ เรายังมีช็อตสองอีกครับ สบายแล้วผมอ่ะ
เบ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 
สบายตัว
สบายสบาย
safe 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 ไป
เขาเขาเรียกว่าการตีกอล์ฟอะไรให้เกิดขึ้นได้มันอยู่ที่ลูก
safe safe ไป
putt นะ สอง on สี่ putt ไงเฮีย
วันนั้นยิ่งออกขวาไปนะ
นั่นไง ตามลูกแรกผมไปเลยท่าน ลูก drop ครับขึ้นช็อตที่สาม หลุมนี้เละไว้
โอ้ย
ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวผมจัดการให้
ช็อตสองครับครับผมอืม
ช็อตสองครับ ลุมครับลุมครับ
โอเค
พวกคุณนี่ชอบกล้องกันนะฮะพอมีกล้องตีดีนะเนี่ยฮะพอมีกล้องผมตีไม่ได้เลยอ้างไว้ก่อนเลยสนามแม่งแฉะสนามแม่งแฉะมาก
ลมแรงลมแรง
เฮ้ยแต่ได้ได้ระยะเขาเรียกว่าได้เรื่อยๆได้เรื่อยๆ
ต่อไปเราช็อตสามครับ
ไป
ช็อตสามลูกนเพชรไป
เฮ้ยนี่ช็อตสามเองเหรอ
ช็อตสามจ้ะ
คุณไม่รู้ว่าผมอ่อนให้คุณโอ้
โอเค
เนี่ยดูกูเยอะ
วันนี้เขาตีไฮบริดแบบเทพมากเลยอะ
เสียงนี่กิ้งกิ้งเลยนะ เออโดนดี แต่สาราว่ะเพื่อนผมจะให้คุณดูว่าให้คุณทั้งสองคนดูว่าออนสวยๆมันเป็นไง
สวยข้างใน ฮึบ อยู่ครับ
ข้างกินครับผม
ช็อตที่สี่ น่ากินประมาณ
แปดสิบหลาค่ะ
แปดสิบหลา
แปดสิบครับ
ถ้าเราตี on เนี่ยโอกาสชนะโปรการแบบ ใสๆใสๆ เพื่อนัดได้แรงครับผม สายไปวันนะ พี่การขึ้นหก
อืม
เพราะนั้นแผนพี่การคืออะไรจะชนะพวกผม
ก็ chip in นะครับ
chip in เลยเหรอ
ใช่ครับ
chip bogey แคดดี้บอกแรงอ่ะ
โอ้โหช็อตไหลด้วย
สี่
นี่ระยะธงก็ประมาณสักกี่หลาเองเนาะ
เดี๋ยวประมาณสักยี่สิบหลาตรงตรงกลางยี่สิบหลา ชิปลงเลยเหรอครับ
ลงเลย
เป็นไรครับ
Top Delivery
ท็อปเจริญ
เมื่อกี้ผม top ไปแล้วนะ
ไปต่อไปเดี๋ยวผมแก้ตัวให้ครับ ดูว่าจะดีกว่าไหม
ไป
ชิปแบบโมริคาวะเลย มันผิดพลาดอะไรนี่ผมไม่ชอบแบบแบบสนามแบบเปียกแฉะอับชื้น
มันมันนิ่มไหมใช่ไหมครับ
มันนิ่มไปเบาไว้ทำงาน
แฟร์เวย์มันนิ่ม
เปล่าแพ้ก็อ้างไปเรื่อยผม แต่ดูลูกนี้ดูลูกนี้
อ่ะช็อตที่แปดมา
ช็อต world class ผม
ฟิว
มาแล้วว่าไปอย่างนั้นแล้วพระเจ้าพี่อะไรเนี่ย
เอาเข้ากิฟ เอาเข้ากิฟไว้เข้ากิฟไว้ ไอ้ชี้หลุดกิฟอีก
นี่ทางที่เดียวกันเลย
ที่เดียวกันเลยอ่ะ
ทำไมพวกคุณนี่ชอบคอนเซปต์รายการ
ตีปริ้นครับ
สี่
สอง on
สอง on สี่ putt
เอฟกินอะไรมาวะเนี่ยเมา
ตอนนี้เราสกอร์
เหลืออีกหลุมหนึ่ง
กลับคืนมาหนึ่ง up อ่ะเรามาดูว่าพาสามหลุมสุดท้าย อี พี หนึ่งเราจะบอกว่าแหกคอนเซปต์เล็กน้อยปกติเราตีสามหลุมนะครับคอนเทนต์นี้แต่วัน
ครับ
ใช่ใช่
นี้อยากให้เพื่อนแบบรู้สึกแบบ อี พี แรกก็แบบว่าเออออก square ก็ยังแบบโอเควะอะไรเงี้ยไปเราไปดูกันนะ
จะแก้ตัวหรือว่าตอกย้ำนะครับ
เราไปดู
แก้ตัวอยู่แล้ว แทนแทนแทน
signature hole ของ Pinehurst นะครับพาสาม
เอาเลยดีกว่า
ไปครับ ซ้ายนิดนึง หลังคา
เฮ้ยสวย
สวยครับนาย
แต่ไม่ออนว่ะ
ออนออน ไม่ถึงเว้ย
กูไม่ถึงว่า โหยวันไม่เอานะเฮียอย่าฉีกหน้าโปรการนะไม่เอานะ
โอ้โห เฮ้ย น้ำขนาด คือต้องบอกก่อนนะ ผมเป็นคนที่เกลียดการตีอะไรที่แม่งเอียงๆอย่างเงี้ยกับแบบ ที่แบบต้องแอนตูดสมมติลูกตีอย่างเงี้ยแล้วแบบต้อง <laughs> แล้วบางลูกแม่งอย่างเงี้ยแอนตูด โคตรเกลียดเลย
เฮ้ย
กูบอกแล้วไอ้เหี้ยตียาก
สามสิบแล้วนะ โอเค สวยครับนาย
เขาตีมาชิปยังสวยนะครับดูลูกเขานะครับ
กินมันไวไงกินมันไว
เราช็อตที่สองนะครับ
สวยค่ะนาย เฮ้ย ลงเลยว่ะ
อุ้ย อย่าลงนะเดี๋ยวเพื่อนการแพ้ขอร้อง เฮ้ย เฮ้ย สวย
ผมบอกแล้วตรงนั้นนะมันไม่ไม่ใช่ของถนัดไงมันยากนะเว้ย
เย้
ยอมยอมวันนี้วันนี้ผมยอมจริง อีกสี่สนามบอกเลยไม่พลาดแน่นอนครับ
จบไปแล้วกับ อี พี หนึ่งของเรานะครับ ตีปิ้นสองออนสี่พัด
ก็จริงๆถ้ากดติดตามไปแล้วก็คอยดูไปนะผมว่า อี พี ต่อไปเนี่ยผมคิดว่า มีแขกรับเชิญแน่นอนแต่จะเป็นใครก็เราไปรอลุ้นกันแล้วกันนะกดติดตามไว้ก่อนเดี๋ยวมีของรางวัลแน่นอนจริงกดรอไว้ก่อนเลย
เออของช่องเรามีมีของรางวัลให้ด้วยนะครับ
ขอบคุณมากๆที่แบบติดตามมาจนถึง นาทีแบบสุดท้ายในคลิปนี้นะครับ
แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า บาย